สมบูรณ์แบบเลยอันนี้เท่ากับสถาปนาเบ็ดเสร็จแต่ตรงตาควายเนี่ยเฮ้ยยังยังต้องหันเหรียญขวาง
ฮะฮะ
แต่ตอนนี้พอปักที่เนินสามห้าศูนย์ซึ่งเป็นภูมิประเทศสำคัญสูงข่มที่วางฐานยิงของเขาอ่ะ
ครับ
ก็เรียบร้อยฉะนั้นจัดการเนินสามห้าศูนย์ได้ปราสาทตาควายเนี่ยปลอดภัยตลอด เพราะว่าไอ้ทางนู้นเนี่ยมันไม่มีฐานไม่มีอำนาจกำลังยิงแล้วแต่นี้ถ้าจะมาจากส่วนหลังของเขาอีกที่จะมาไอ้เนินสามห้าศูนย์ก็เสียเปรียบเราละเพราะเราอยู่เนินสูงไง เราก็มีแต่ฝ่ายไป ไปจัดการเขาอีกอ่าเราก็ต้องไปตัดเส้นทางส่งกำลัง
ฮะฮะ ครับ
ไม่ว่าจะส่งกำลังด้วยคนหรือด้วยเสบียงอะไรขึ้นมาหรือด้วยอาวุธกระสุนขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีกระเช้าไง
ฮะ
หรือเป็นขึ้นเพราะไม่คนแบกมันไม่ไหวมันชัน
ครับ
นะครับเราก็ไปซัดไอ้กระเช้านั่นซะก่อน
ฮะ
พอเราซัดเสร็จปุ๊บไอ้พวกที่อยู่บนเนินน่ะกลายเป็นว่ามันถูกปลดปล่อยนะมันต้องใช้เสบียงที่กินอยู่ใช้ไอ้ไอ้กระสุนที่ยิงก็อันเดิมอยู่ไงเพราะไอ้ข้างล่างมันเอามาส่งไม่ได้ใช่ไหมอ่าแต่ข้างล่างมันยิงช่วยได้ระดับหนึ่งแต่มันก็เอามาส่งไม่ได้
ครับ ฮะ ครับ
แล้วตอนนี้พอเราตัดไอ้เส้นทางส่งกำลังปั๊บแล้วเราก็ยิงข้ามไปเหมือนกันไปจัดการไอ้ฐานยิงข้างหลังด้วยปั้ง เราก็พอลุกตรงนี้ได้ก็ส่งกำลังพลเคลื่อนไปเพื่อไปจัดการที่ตาควายพอยิงถล่มถล่มด้วยกำลังทางอากาศเสร็จทางบกก็ไปจัดการในที่สุดก็ยึดได้เบ็ดเสร็จใช่ครับ
ฮะ ครับ ครับ คนไทยไม่เคยเจอสงครามเต็มรูปแบบ
โอ้โหไม่ได้เจอมาเป็นหลายสิบปีเลย
วันวันส่ง
หลายสิบสิบปีเลย
ร่าง ของทั้งสองนี่
ใช่ครับ
เสียแมวน้ำตาไหลนะ
น้ำตาไหลเพราะพี่ยังเคยทันพวกสมรภูมิต่างๆนะมันห่างไปจนเราเฮ้ยเราเป็นนายร้อยจนนี้จนพลโทจนเกษียณนะเราก็ไม่เคยเจอสมรภูมิหนักแบบนี้ไง
เดี๋ยวนะ
ตรงนี้เป็นหลักปฏิบัติเลยนะและถือเป็นหน้าที่ของทหารทุกคนที่อยู่แนวหน้า เมื่อเพื่อนเสียชีวิตในแนวหน้าต้องเอาศพกลับมาให้ได้และเป็นที่จริงเนี่ยมันเป็นแนวปฏิบัติของสากลเลยนะทุกกองทัพในโลก
ใช่ไหม
ไม่ว่าจะตรงไหนก็ตามเอาละร่างไม่ได้ก็ต้องมีชิ้นส่วนอะไรต้องมีอะไรนะ กลับมาเพื่อให้ครอบครัวเขา
แล้วทำไมเขมรมันถึงกลับกันนะเสแมวรอบนี้ก็ยังได้ยินอีกนะว่า
ครับ
มันก็ทิ้งศพทิ้งเอาไว้จนทหารไทยต้องไปเอาปูนขาวโรยต้อง
ครับ ใช่ครับ
ฆ่าเชื้อโรคต้องดับกลิ่นต้องเอาศพไปวางไว้อยู่ที่โรงพยาบาลที่ตราด
ครับ ครับ ครับค่าของความเป็นคนระดับไหนของผู้นำทางกัมพูชา ต้องกลับไปตรงนั้นนะต้องให้ชาวกัมพูชาไปถามกันเองถึงแม้ชีวิตของคุณเนี่ยจะมีการผ่านสมรภูมิสู้รบมาหนักหนาฆ่ากันเป็นล้านๆนะนะคุณก็รู้อยู่ว่ามันโหดร้ายแต่ณสถานการณ์นี้ในบริบทของโลกที่เขาพัฒนากันไปอย่างเนี้ย เฮ้ยแล้วคุณเข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจค่าของความเป็นคนไหมเนี่ย เราเปรียบเทียบได้เลยไม่ใช่เฉพาะสมรภูมิครั้งนี้นะไอ้ครั้งก่อนก็เหมือนกันก่อนหน้าที่ครั้งที่หนึ่งอ่ะ ก็ไม่ได้สนใจไง แล้วพอตอนหลังเนี่ยแม้กระทั่งไอ้เฉลยศึกที่ถูกจับไปอ่ะ ที่เราจับมาสิบกว่าคนเนี่ยเออก็บอกว่าพวกนี้เป็นบุคคลผู้เสียสละไปแล้วจะอะไรก็เรื่องของประเทศไทยแทงศูนย์ไปเลย
ไอ้สิบแปดคนน่ะอ่า แทงศูนย์เลย แต่แต่แต่ในในระหว่างประเทศอะบทบาทอะอุ้ยบอกว่าจะอยากได้คืนชัยเมื่อไหร่จะปล่อยแต่สุดท้ายแทงศูนย์
ครับ ครับครับอืม อ่าครับ เออพูดอย่างนี้เลยเออ
กลับไปตายไหมผมถามจริงๆไอ้สิบแปดคนนี้กลับไปก็ตายป่ะ
คือมันไม่อยากกลับ <laughs> มันอยู่ทางนี้มันมีความรู้สึกว่าสุขสบายกว่าถึงแม้จะเป็นเฉลยศึกอืม
มาลีนี่ก็ยังโกหกไม่เลิกนะ
อ่ะใช่สิเพราะพี่บอกอ่ะ
โกหกจนถึงวินาทีนี้
ตอนนี้มันเป็นสงครามลูกผสมไงไฮบริดไง มันไม่ใช่เป็นใช้อำนาจกำลังรบทางทหารอย่างเดียวไงไฮบริดลูกผสมคือว่าใช้ทุกรูปแบบเป็นเครื่องมือ สำคัญที่สุดปฏิบัติการข่าวสาร ไอ โอ Fake News ปฏิบัติการจิตวิทยาโฆษณาชวนเชื่อล็อบบี้ยิสต์ อ่ะแล้วก็เรื่องไอ้เศรษฐกิจ
เดี๋ยวผมจะถามนะเดี๋ยวผมจะถามนะอ่า
เรื่องทั้งเศรษฐกิจเรื่องทั้งการเมืองทั้งภายในต่างประเทศสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือของสงครามไฮบริดทั้งสิ้นฉะนั้นยิ่งเสียเปรียบทางอำนาจการรบกัมพูชาเสียเปรียบต้องใช้
อ่า
fake news ต้องใช้ ไอ โอ ปฏิบัติการข่าวสารต้องใช้ล็อบบี้ยิสต์เพื่อดึงพันธมิตรต่างๆนะพร้อมโกหกพกลมทุกรูปแบบ ฉะนั้นตรงนี้เราถึงบอกตอนนี้เรากำลังเผชิญกับเขาเรียกสงครามลูกผสมใช่ครับ
และถ้าเสแมวยังคงเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ครับ ครับ ครับ
ณวินาทีนี้นะอธิบายอย่างเงี้ยอยู่ในห้องวอลลุ่ม
ครับ ครับ ครับ
เราจะบอกว่าฮุนเซนนี่อยู่ในขั้นไหนตอนนี้
อ่าอยู่ในขั้นตรีทูตแต่เรายืนยันว่าเฮ้ย ไม่มีทางจบจะต้องอ่านคุณลักษณะของผู้นำคนนี้
ฮะ
และการปิดจบของเราเนี่ยเราต้องปิดจบทั้งสามพันธกิจนะถึงจะถือว่ายุติคำว่าพันธกิจเนี่ยมันเป็นกิจที่ต้องทำต่อเนื่องนะถ้าภารกิจเริ่มแล้วปิดจบ พันธกิจเนี่ยต้องทำทำต่อเนื่องไว้หมดสามพันธกิจเนี่ยยังต้องดำรงคงอยู่นะแต่น้ำหนักมันจะเข้มหรือเบาเท่านั้นเองพันธกิจแรกทางทหารพันธกิจที่สองจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนพันธกิจที่สามต่างประเทศต้องทั้งสามพันธกิจเนี่ยเราโป๊ะบูรณาการกันและใช่ทางทหารตอนนี้จริงๆเราเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ที่นโยบายตอนนี้รัฐบาลต้องสื่อชัดเรื่องพักหนี้ทำให้พี่น้องประชาชนก็สบายใจแน่นอนไอ้เจ้าหนี้ก็จะได้รู้ไง พี่ถึงบอกไงฉะนั้นเรื่องจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนเนี่ยมันถึงต้องไปด้วยกันหมดไงใช่ไหมพอจบปั๊บพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังเอาที่พาประชาชนไปแล้วอาจจะพากลับมาส่วนหน้าเมื่อไหร่ความปลอดภัยระหว่างที่ถอยไปเนี่ยมีเจ้าที่ดูแลบ้านช่องเขายังไงไหมเห็นไหมทุกอย่างเนี่ยมันต้องปิดจบไปด้วยกันใช่ครับ
เออ ฮะ ฮะ คือไม่ได้บอกว่าเป็นหนี้ไม่ใช้นะเราอะเสแมวกับผมเนี่ยเคยคุยกับเป็นหนี้ต้องใช้แต่ณขณะนี้เขาอพยพด้วยภัยสงครามคุณคุณจะไปให้เขาใช้ระวังเถอะคุณไปเขาจะด่าพ่อล่อแม่คุณเอา
ครับ อ่ะไม่ได้ไม่ได้ใช้ ใช่ เออ เออที่จริงเนี่ยถ้าคุณโผล่ไปนะผมมาเพื่อประกาศว่าจะมาพักหนี้ให้ครับอ่าจะมาหรือจะมาลดดอกเบี้ยหรือ
เออเออโห เบอร์แปดเบอร์แปดจะพักนี่
ลดต้นลดดอกเบี้ย อะไร
มันจะเป็นอย่างนั้น
อันนั้นล่ะ